โดยในเรื่องนี้นะครับตำรวจสน.บุคโลบุกจับกุมนางสาวสาวิตรีดอกสันเทียอายุ ยี่สิบห้า ปีที่กำลังตั้งครรภ์ได้ สอง เดือนด้วยนะครับและเป็นบุตรสาวของนางสลัดดอกสันเทียสมาชิกสภาเขตกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์พร้อมกับของกลางยาไอซ์จำนวน เจ็ด ถุงและอุปกรณ์การเสพที่พบในรถยนต์หมายเลขทะเบียนตปตักลอลิง หกศูนย์ห้าแปด กรุงเทพมหานครที่บริเวณลานจอดรถคอนโดปาร์คแลนด์แขวงดาวคะนองเขตธนบุรีหลังจากสืบทราบนะครับว่านางสาวสาวิตรีมีพฤติกรรมเป็นเอเย่นค้ายาไอซ์ให้กับกลุ่มวัยรุ่นย่านฝั่งธนบุรีตำรวจจึงได้ขอเข้าตรวจค้นรถและพบของกลางที่เบาะด้านหน้าและยังได้ควบคุมตัวนายสุรวุฒิปุ่นสำเริงแฟนหนุ่มไปสอบสวน นางสาวสาวิตรีให้การรับว่าของกลางยาเสพติดได้โทรศัพท์สั่งซื้อมาจากนายเตี้ยที่ถูกต้องโทษในเรือนจำบางขวางนะครับและทำมานานกว่า สาม เดือนแล้วตำรวจได้ตั้งข้อหามียาเสพติดไว้เพื่อจำหน่ายกับนางสาวสาวิตรีส่วนนายสุรชาติถูกตั้งข้อหามียาเสพติดไว้เพื่อเสพและจะเร่งขยายผลไปถึงนายเตี้ยที่ถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำต่อไปครับ